สวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับผมในคลิปวิดีโอนี้นะครับผมมีลิงก์ซองอัเปาทูม n นิวเวลตมาให้กับทุกคนด้วยนั่นเองนะครับผมใครที่สนใจนะครับดูคลิปนี้ให้จบนะครับทุกคนจะได้เข้าใจนะครับผมว่าผมแจกยังไงนะครับและในคลิปวิดีโอนี้ผมจะมาสอนเข้าร่วมกิจกรรมรับทูมอนิวเวลต์ฟรีนะครับทาได้ทุกคนทั้ง iOS และ Android เลยนะครับผมใครที่สนใจนะครับผมอยากรับทูมอนิวเวลตนะครับกดลิงก์ด้านล่างได้เลยนะครับ นี่นะครับผมเข้ามาที่ใต้คำอธิบายนะครับผมก็จะเห็นตรงนี้นะครับว่าลิงก์เข้าร่วมกิจกรรมนะครับกดเข้าไปได้เลยนะครับหรือว่าจะเป็นการดาวน์โหลดนะครับผมในเพจสตอร์ก็ได้นะครับมันจะเป็นแอปเลมอนเอ็กั่นองนะครับผมเสร็จแล้วนะครับผมก็สามารถนะครับผมกดตรงนี้นะครับผมเปิดเลมอนเอ็กนะครับก็จะเป็นแอปเลมอนเอ็กนะครับสำหรับใครที่ยังไม่มีนะก็สามารถไปดาวน์โหลดได้ในเพจสตอร์หรือว่าแอปสตอร์ทาได้ทั้ง Google นะครับผมขออภัยานะครับทงได้ทั้งแองจอยเลยนะครับผมแล้วก็ iOS ก็ทําได้นะครับ จะเป็นแอปตัวนี้นะครับผมเลมอนเอ็กนะครับสามารถพิมพ์ดาวน์โหลดได้เลยสําหรับใครที่ยังไม่มีแอปก็กดลิงก์ด้านล่างได้เลยนะครับผมก็ทิ้งลิงก์ไว้ให้แล้วนะครับทุกคนก็จะเป็นแบบนี้นะครับผมหลังจากที่เราเข้าในแอปมานะครับก็มากดตรงนี้นะครับผมคาว่ากิจกรรมปีใหม่นะครับจะเห็นตรงนี้นะครับทุกคนเห็นไหมครับที่มันลอยๆอยู่กดเข้าไปได้เลยนะครับแต่สําหรับใครที่ไม่ขึ้นนะทุกคนก็กดตรงนี้นะครับมุมซ้ายบนนะครับตรงนี้กดเข้าไปได้เลยนะครับมันก็จะพาเรานะครับผมมาตรงนี้ก็กดกิจกรรมปีใหม่ตรงนนนนี้้ไดดเลยอัแรกกกะทุค อย่างแรกนะครับผมเข้ามาแล้วนะครับหน้ากิจกรรมก็จะเป็นแบบนี้เลยนะครับเราจะได้รับดอกไม้ไฟนะครับผมถ้าใครกดที่ลิงก์ด้านล่างมานะครับผมสําหรับดอกไม้ไฟตรงนี้นะครับสามารถนะครับผมรับเงินได้สูงสุดคือ4 0 0 0 0บาทนะครับเป็นกิจกรรมของเขานะครับเราต้องติดอันดับหนึ่งนะครับถึงเราจะได้4ี่หมื่นนะครับทุกคนแล้วก็นะครับผมรางวัลมีจํานวนอยู่ที่10,000รางวัลตรงนี้นะครับเป็นกิจกรรมของทางเลมอนเอ็กนั่นเองนะครับก็สามารถนะครับผมดูได้เลยนะครับก็คือเราต้องนะครับผมเก็บดอกไม้ไฟตรงนี้นะครับให้อันดับของเราานนนนนะะะคครรัับผมมเเยออททีุุ่ดงกก็ปณ ตอนนี้นะครับผมมีอยู่9ดอกไม้ไฟนะครับอันดับของผมก็คือ7,907นะครับผมแล้วก็ต้องติดอันดับไปนะครับทุกคนรางวัลที่เราจะได้ก็คือนี่นะครับผมรางวัลที่7นะครับก็คือนะครับผมหาดอกไม้ไฟให้เยอะที่สุดนั่นเองนะครับสามารถนะครับทุกคนเข้ามานะครับผมทํากันได้นะครับทุกทนะครับทุกคนวิธีการหาดอกไม้ไฟก็นี่นะครับอย่างแรกมากดเช็คอินตรงนี้ได้เลยนะครับทุกคนนี่นะครับเราก็จะได้นะครับผมดอกไม้ไฟ3ดอกแล้วนะครับกดเช็คอินแบบนี้ไปได้เลยนะทุกคนเดี๋ยวทำให้ เห็นไหมครับท right ุกคนว่าเราก็จะได้ดอกไม้ไฟเพิ่มมาแล้วตรงนี้นะครับแล้วเราก็เอาดอกไม้ไฟนะครับผมมาติดอ right ันดับนะครับถ้าเราติดอันดับหนึ่งนะครับเขาก็จะให้เราเท่านี้เลยนะครับก็คือต้องแข่งกับคนอื่นนั่นเองนะครับทุกคนแล้ววิธีที่2นะครับผมก็คือการเชิญเพื่อนนะครับกรอบลิงก์ตรงนี้นะครับผมไปให้ใครก็ได้นะครับแล้วก็ให้เขานะครับผมช่วยเราประมาณนี้นะครับเราก็จะได้นะครับผมเป็นดอกไม้ไฟมาเท่านี้เลยนั่นเองนะแล้วก็อีกแบบหนึ่งครับผมก็จะเป็นการตรงนี้นะครับ แล้วก็แบบที่3นะครับทุกคนก็จะเป็นการรับดอกไม้ไฟจากเพื่อนนะครับก็คือเราก็จะได้นะครับผมก็คือแบ่งให้เพื่อน เพื่อนแบ่งให้เราประมาณนี้นะครับผมก็คือช่วยเพื่อนวัลละครั้งเท่านั้นนะครับผมตรงนี้ก็สามารถแชร์ไปได้นะครับที่การแชร์ลิงก์นะครับผมนี่นะครับก็กดแชร์ลิงก์ตรงนี้ไปได้เลยนะครับมันก็จะเป็น QR code นะครับผมหรือว่ากรอบลิงก์ของเรานะครับไปวางในที่ต่างๆหรือว่าให้เพื่อนก็ได้ประมาณนี้นะครับเห็นไหมครับทุกคนว่าอันดับของเราก็จะเพิ่มขึ้นนะครับประมาณนี้ตอนนี้ผมอยู่ที่เจ็ดพันอะไรประมาณนี้เราก็สามารถนะครับผมไปแข่งกับคนอื่นได้ประมาณนี้นั่นเองนะครับทุกคนถ้าเราตีอันดับนะครับเขาก็จะแจกตรงนี้ให้กัับเเเเรรรรราาาาลลยยนนนน่่อองงงะะะะคคววผผมมมมกก็ืถึตี แนะนำให้รีบมาทาเลยนะครับกดลิงก์ด้านล่างนะครับทุกคนสําหรับใครที่ยังไม่ทํานั่นเองนะแล้วก็รีบมาทาเลยนะครับผมก่อนที่มันจะหมดเขตนะครับแล้วสําหรับซองเปานะครับผมก็ให้กดเข้ามาที่คําอธิบายเหมือนเดิมนั่นเองนะครับแล้วก็เลื่อนลงมาให้สุดนะครับทุกคนจะเห็นตรงนี้นะครับผมคําว่าลิงก์อ่างเปานะครับอันสุดท้ายตรงนี้นะเดี๋ยวผมจะลงลิงก์อ่างเปาไว้ให้กับทุกคนตรงนี้นั่นเองนะครับฟังเวลาที่ผมจะบอกไว้ให้ดีๆนะครับทุกคนสําหรับเวลาลงลิงก์อ่างเปานะครับผมก็คืออยู่่ที หนึ่งทุ่มครึ่งตรงนั่นเองนะครับก็คือ19นาฬิกา30นาทีนะครับสามารถมารับอ่างเปากันได้ทุกคนเลยนะครับผมที่ตรงนี้นั่นเองนะครับก็แนะนำนะครับผมให้มารอกันเลยนะครับทุกคนสำหรับใครที่ยังไม่ขึ้นก็สามารถกดปิดแอปนะครับผมแล้วก็เข้าแอปใหม่นะครับมันอาจจะไม่รีนะครับทุกคนบางทีนะครับผมใครที่สนใจนะครับผมอย่าลืมเข้าร่วมกิจกรรมของเลมอนเอกกันด้วยนะครับ